สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เอาลูกชายมาไถกบต่อเฟืองครับ ครับโดยเซียนบวชเอาลูกชายมาออกแห้งครับไถกบต่อเฟืองไว้ครับพี่น้องไถกับบ่ค่อยเข้าปานใดเนาะเอาลูกชายมาออกแห้งครับไถกบต่อเฟืองไว้ครับพี่น้อง แอล สี่ ศูนย์ครับ แอล สี่ ศูนย์ครับลูกชายไถแล้วไปละสองไห้ครับว่ามาไถสี่ไห้มื้อนี้ไห้นี่บ่ทันได้ไถอยู่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวจักหน่อยสิทำการไถเองครับสิไถเป็นบ่บุล่ะไปครับพี่น้องขึ้นลุยครับขึ้นลุยครับเป็นบ่ล่ะไปครับไปไถเองบ่คือครับพี่น้องให้เซียนเขาไถซะเจ้าของรถปีหนึ่งได้จับเทื่อหนึ่งครับพี่น้องไถจับบ่ทันคล่องปานใดครับ เสี้ยนเพิ่นไถครับเสี้ยนโบดเพิ่นไถซะ จับแล้วบ่ค่อยคือครับ บ่คล่องครับบ่คล่อง ปีหนึ่งเนี่ยมาจับเทื่อหนึ่ง ซ้ำนี่ก็มีแห้งแล้วครับ ไห้สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง มาไถสี่ไห้พ่อมื้อนี้ พาลูกชายมาออกแห้งหลังปีใหม่ เนาะ ขอบคุณที่รับชมครับพี่น้อง